ครับผมนี่นะครับลูกค้าครับผมขอบคุณนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณลูกค้าทั้งสามสิบท่านที่สั่งกันเข้ามานะครับทางเราจะรีบจัดส่งให้นะครับลูกค้าครับผมนี่นะครับ ของที่เราจะส่งให้ลูกค้าก็มีใบตัดเหล็กนี่นะครับใบตัดเหล็กนี่หนึ่ง ใบแล้วก็แหวนรองนะครับผมแหวนรองนี่ครับผมใส่นี่นะครับแหวนรอง เวลาลูกค้าไปใส่ ใส่ให้มันถูกนะครับ อย่าใส่แบบนี้นะครับหันหันเข้าหาตัวแบบนี้นะครับใส่ท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใส่ผิดมันจะทำให้ใบมันร้อนนะครับมันจะไม่สามารถตัดได้นะครับทางเราจะไม่รับผิดชอบนะครับถ้าใส่ผิดนะครับผมใบของเราเป็นใบมือสองนะครับผลิตมาจาก ญี่ปุ่นนะครับนี่ครับผมเห็นไหมครับผลิตมาจากญี่ปุ่นนะครับใบของญี่ปุ่นแท้นะครับไม่ใช่ของไทยครับผมของญี่ปุ่นนะครับ ใครสนใจก็กดคำว่าสนใจครับผมเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับนะครับ หรือโทรมาก็ได้ครับผมโทรเข้ามาถามราย